เมื่อก่อนผมอยู่คนเดียวก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ คราวนี้ผมมีครอบครัวแล้ว ก็เลยต้องเลือกบ้านที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวเริ่มต้นใหม่อย่างเรา
ใช่ค่ะ ยิ่งตอนนี้ครอบครัวเล็กๆของเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกสองคน เราเลยมองความต้องการของลูกๆเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ พี่กายเป็นคนละเอียดค่ะ คิดเยอะ ของที่เขาเลือกต้องดูแล้วดูอีก
โดยเฉพาะบ้านนะครับ ต้องตอบโจทย์ครบแล้วก็ต้องคุ้มค่า อย่างแรกเลยนะครับ MODI Villa ออกแบบบ้านได้ทันสมัย เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง ตรงใจคนรุ่นใหม่อย่างผมมากเลยครับ
เห็นด้วยค่ะ ฟังก์ชันภายในก็ครบ กว้างขวาง โดยเฉพาะมุมทานอาหารสำหรับทุกคนในครอบครัวเนี่ยฮารุชอบมากค่ะ
สำหรับผมแล้วนะครับ ผมชอบบ้านเท่ๆ ยิ่งมุมพักผ่อนแบบนี้เนี่ยนะครับสำคัญที่สุดเลยครับ เวลากลับมาบ้านจากที่ทำงาน ผมก็อยากจะพักผ่อนกับครอบครัวเนี่ยแหละฮะ
ถึงเราจะชอบต่างกัน แต่บ้านของเราต้องมีทุกอย่างครบสำหรับสมาชิกทุกคน ใช่ไหมคะพี่กาย
ใช่แล้วจ้ะ ที่ MODI Villa มีถึง สาม ห้องนอนด้วยกัน ทุกห้องยังโปร่งโล่งด้วยเพดานและหน้าต่างทรงสูง ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และยังมีพื้นที่จัดวางเฟอร์นิเจอร์ในห้องได้อย่างลงตัวอีกด้วย ที่นี่เป็น Perfect Digital Village มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงโครงข่ายไฟเบอร์ออปติก สามารถรองรับการใช้งานของอินเทอร์เน็ตได้สูงสุด หนึ่งร้อย เมกะไบต์ให้กับบ้านทุกหลัง ถูกใจผมจริงๆเลยครับ เพราะว่าผมสามารถทำงานจากที่บ้านได้สะดวก MODI Villa ยังมีสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ให้เราพากันออกมาเดินเล่นพักผ่อน หรือจะเปลี่ยนมานั่งทำงานที่นี่ก็ยังได้ เพราะว่าที่นี่มี Wi-Fi ฟรีในพื้นที่ส่วนกลางด้วยครับ
ฮารุปลื้มที่มีคลับเฮาส์ มีสระว่ายน้ำให้คิรินและน้องสาว ที่สำคัญมีฟิตเนสให้พี่กายออกกำลังกายด้วยนะคะ
ทุกโครงการของ Modi Villa อยู่ในทำเลที่ถือว่าเดินทางสะดวกสบายมาก ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้าช่วยให้การเดินทางเข้าออกในเมืองเป็นเรื่องง่าย
Modi Villa มีให้เลือกถึง หก ทำเล bangna บางบัวทอง ลาดกระบัง เพชรเกษม หกสิบเก้า ชัยพฤกษ์ และปิ่นเกล้า ที่เปิดให้บริการคลับเฮาส์ใหม่แล้ววันนี้
Modi Villa ทาวน์โฮมทันสมัยความคุ้มค่าของการอยู่อาศัยสำหรับวันนี้ครับ